สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวดวงกมลบุญมากค่ะรหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งสองสองสี่ศูนย์แปดห้า ห้องเรียน ศูนย์สาม สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิดาชาติทอง รหัส หกหกหนึ่งหนึ่งสองสองสี่ศูนย์เก้าศูนย์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อนายเอกพิพัฒน์พิเคราะห์รหัสศูนย์เก้าหนึ่งห้องรปตศูนย์สามสาขารัฐประศาสนศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลยาณีหวักเขารหัสหกหกหนึ่งหนึ่งสองสองสี่ศูนย์เก้าสามห้องเรียนศูนย์สามสาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์แดงเดชรหัสหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้องศูนย์สามสาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรพรหมวกทอง รหัส หกหกหนึ่งหนึ่งสองสองสี่หนึ่งหนึ่งแปด สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่ง ระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษา และเริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งตรงกับวันจักรี เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแห่งการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ ยังคงมีผลบังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน และถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ที่ใช้เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ มีการแก้ไขเพิ่มเติมบางประเด็น เช่น ระบอบการเลือกตั้ง แต่ยังไม่มีการยกเลิกหรือประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แทนค่ะ สอง ที่มาและความเป็นมาและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ค่ะ และในหัวข้อที่สองนะคะ ที่มาความเป็นมาและเจตนารมณ์ เรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ ความเป็นมาของรัฐธรรมนูญ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ฉบับที่ ยี่สิบ ของประเทศไทย ที่จัดทำขึ้นภายหลังเหตุการณ์ รัฐประหารคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยคสช ได้ประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และใช้งานรัฐธรรมนูญฉบับถาวร พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นการชั่วคราวเพื่อบริหารประเทศ สอง เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเจตนารมณ์สำคัญในการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และกฎหมายของประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อวางหลักฐานให้ประเทศไทยสามารถเดินหน้าไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ซึ่งสะท้อนแนวทางหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง สร้างเสถียรภาพทางการเมือง สอง ป้องกันทุจริตและส่งเสริม ธรรมาภิบาล สาม ยึดหลักนิติธรรมและคุ้มครองสิทธิประชาชน สี่ วางแผนการพัฒนาประเทศระยะยาว ห้า คุ้มครองธำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
สาระสำคัญที่ควรรู้ของรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ค่ะและในหัวข้อที่สามนะคะสาระสำคัญที่ควรรู้ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะยึดหลักนิติธรรมและระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมุ่งเน้นการปฏิรูปประเทศในหลายด้านทั้งการเมืองการบริหารราชการและคุณภาพชีวิตของประชาชน มีระบบการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐที่เข้มแข็งผ่านองค์กรอิสระและศาลอีกทั้งปรับโครงสร้างทางการเมืองเช่นนะคะการแต่งตั้งวุฒิสภาและระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมนอกจากนี้นะคะยังได้กำหนดยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ให้รัฐบาลทุกชุดนะคะต้องยึดถือขยายสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเช่นการศึกษาการสาธารณสุขและการคุ้มครองผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสและสุดท้ายนี้นะคะยังให้ความสำคัญขององค์กรอิสระต่างๆเช่นกกตและปปชเพื่อให้การตรวจสอบอำนาจรัฐโปร่งใสยิ่งมากขึ้นค่ะ
ลักษณะเด่นและลักษณะพิเศษของรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะและในหัวข้อที่สี่นะคะ ลักษณะเด่นลักษณะพิเศษของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีหัวข้อดังนี้นะคะ หนึ่ง ผ่านประชามติจัดให้ประชาชนออกเสียงรับรองเพิ่มความชอบธรรม สอง สร้างสภาและเลือกนายก ต้องมีสวสองร้อยห้าสิบร่วมโหวตเลือกนายกกับสสในห้าปีแรก สาม ระบบเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสมใช้บัตรใบเดียวส่งผลให้พรรคกลางพรรคเล็กมีโอกาสมากขึ้น สี่ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ทุกหน่วยงานของทุกหน่วยงานต้องปฏิบัติงานแผนระยะยาว ห้า ควบคุมคุณสมบัติจริยธรรม กำหนดคุณสมบัติและจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่ง การเมือง หก บทบาทขององค์กรอิสระ มีปปช กกต ศาลรัฐธรรมนูญ ตรวจสอบอำนาจรัฐ เจ็ด การมีส่วนร่วมของประชาชน เปิดช่องให้ประชาชนร่วมเสนอและตรวจสอบกฎหมาย แปด คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ ย้ำความมั่นคงและคุ้มครองพระ พระราชอำนาจ เก้า วาระนายก ดำรงตำแหน่งร่วมไม่เกินแปดปี สิบ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ แก้ได้แต่มีข้อ แต่มีขั้นตอนซับซ้อนโดยเฉพาะประเด็นสำคัญ
วิเคราะห์ว่ามีความสอดคล้องกับหลักรัฐธรรมนูญนิยมอย่างไร
ครับต่อไปนะครับหัวข้อนี้ วิเคราะห์ว่ามีความสอดคล้องกับหลักการรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรนะครับหนึ่งรัฐธรรมนูญต้องเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐเหตุผลมาตราห้ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติ ใดของกฎหมายกฎหมายหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดๆขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติการกระทำนั้นเป็นนางบังคับมีใช้ได้ครับนะครับข้อที่สองครับรัฐธรรมนูญต้องอยู่ภายใต้หลักนิติธรรมหรือนิติรัฐเหตุผลนะครับมาตราสามอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ เป็นไปตาม รัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมเพื่อประโยชน์ของประชาของของประชาชนและประเทศชาติ ความผาสุกของประชาชนโดยรวมครับ ครับต่อไปนะครับข้อที่สามโครงสร้างโครงสร้าง ของการใช้อำนาจของรัฐนะครับเหตุผลโครงสร้างการใช้อำนาจของรัฐไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื่องจากการมีส่วนส่วนรวมอำนาจการสรรหาองค์กรไม่เป็นโปร่งใส วุฒิสภาไม่มาจากประชาชนสิทธิและเสรีภาพถูกจำกัดเกินความจำเป็นและระบบการขาดความเป็นกลางทั้งหมดนี้ ขัดต่อ หลักประชาธิปไตยหลักนิติธรรมและหลักบทบัญญัติตามมาตราสามมาตรายี่สิบห้ามาตรายี่สิบหกของรัฐธรรมนูญครับ
ต่อไปข้อที่สี่นะครับรัฐธรรมนูญต้องมีหลักเกณฑ์ในการกำจัดการใช้อำนาจของรัฐ มาตรายี่สิบหกนะครับการตรากฎหมายที่มีผลเป็นการกำจัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญครับ ในกรณีที่รัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติเงื่อนไขไว้ กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เพิ่มภาระหรือกำจัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุและจะกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลอื่นได้ครับต่อไปข้อห้านะครับรัฐธรรมนูญต้องมีหลัก ในการแบ่งแยกการใช้อำนาจของรัฐ มาตราหนึ่งนะครับ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่ง แยกไม่ได้ครับ หัวข้อที่หกนะครับรัฐธรรมนูญต้องมีหลักประกันเสรีภาพให้กับประชาชนครับ หมวดที่สามครับ สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยครับมาตรายี่สิบสามมาตราสี่สิบเก้ายกตัวอย่างครับมาตรายี่สิบห้าสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนอกจากที่บัญญัติไว้ คุ้มครองไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญแล้ว การใดมิได้ห้ามหรือกำจัดไว้ในรัฐธรรมนูญหรือในกฎหมายอื่นครับ บุคคลนั้นย่อมมีสิทธิและเสรีภาพที่จะทำการนั้นได้และย่อม มีความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ตราบที่ การใช้สิทธิหรือเสรีภาพเช่นว่านั้นไม่กระทบกระเทือนหรือ เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐความสงบความเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่นครับ
สรุป รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยรัฐธรรมนูญ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ จะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ใช้กำหนดโครงสร้างการปกครอง สิทธิหน้าที่ของประชาชน และหลักการทำงานของรัฐค่ะ โดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ จะผ่านการมติเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และประกาศใช้วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยหลักการสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ จะแบ่งอำนาจออกเป็น สาม ฝ่ายค่ะ หนึ่ง ฝ่ายนิติบัญญัติ คือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา สอง ฝ่ายบริหาร คือนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี สาม ฝ่ายตุลาการก็คือศาลต่างๆค่ะ โดยการปกครองสิทธิของประชาชนนะคะ คือการปกครองสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคให้กับประชาชนในประเทศค่ะ สิทธิและเสรีภาพของประชาชน โดยสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะ เช่น เสรีภาพในการพูด การนับถือศาสนา การชุมนุม และการเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ จะใช้ระบบการเลือกตั้งเป็นแบบสัดส่วน คือรวมเขตการเลือกตั้ง และนายกนะคะต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสามารถเสนอชื่อจากวุฒิสภาได้ค่ะค่ะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ โดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ จะมีการแก้ไขก็ต่อเมื่อต้องผ่านสภาสองวาระ และเป็นประชามติค่ะ บางมาตรานะคะก็ไม่สามารถแก้ไขได้ เช่น ระบบพระมหากษัตริย์ เจ็ดนะคะ คือจุดเด่นและบทวิจารณ์ของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ โดยจุดเด่นนะคะจะคือจะสร้างความสมดุลระหว่างฝ่ายต่างๆ และคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ โดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ จะมีข้อวิจารณ์บางมาตราค่ะ จะถูกมองว่าการใช้อำนาจเนี่ย วุฒิสภามากเกินไป และจำกัดการเคลื่อนไหวทางการเมือง
ค่ะและนี่ก็คือภาพรวมของรัฐธรรมนูญพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะที่เราได้พูดถึงกันในวันนี้ โดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะจะเป็นกฎหมายสูงสุดที่กำหนดกรอบการทำงานของประเทศ และสิทธิหน้าที่ของประชาชนทุกคน ความเข้าใจในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะไม่ใช่ผู้ที่ทำงานในภาครัฐ แต่จะเป็นประชาทุกประชาชนทุกคนนะคะ ก็มีบทบาทในการรักษาและปกป้องสิทธิของตนเองค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ